สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเทมเปนะคะ วันนี้จะทำเป็นแบบ ห้า ชนิดเลยนะคะ เราจะมีถั่วอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เราก็จะทำการล้างถั่วนะคะ น้ำที่เราใช้ล้างนะคะ เราก็ใช้เป็นน้ำประปาก็ได้นะคะ แต่ตอนที่เราจะแช่น้ำถั่วนะคะ หลังจากที่ล้างถั่วทำความสะอาดเสร็จขอเป็นน้ำดื่มนะคะ ล้างนะคะก็ล้างประมาณสัก สี่ห้า น้ำเลยนะคะ จนน้ำที่เราล้างอะค่ะ เขาเริ่มใสค่ะ ลักษณะน้ำนี้ก็เป็นน้ำที่เราล้างทำความสะอาดขุ่นนะคะ เราก็จะทำการล้างจนกว่ามันจะใส แล้วถึงจะแช่ด้วยน้ำดื่มนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเหลือขอบบริเวณของภาชนะไว้ประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาเอ่อเกิดฟองฟู่ขึ้นมามันจะได้ไม่ล้นภาชนะของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วลูกไก่เราแช่ไว้นะคะอันนี้เป็นถั่วดำนะคะ เว้นขอบนะคะ เว้นขอบทุกอันเลย นี่ก็ถั่วแดงนะคะ เว้นขอบขึ้นมา นี่ถั่วลิสงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นถั่วเหลืองที่เราแช่ผ่านไว้ ผ่านไปแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ลักษณะก็จะเห็นเป็นฟองฟอดขึ้นมานะคะเราก็จะทำการตักฟองนี้ทิ้งไป แล้วก็ทำการล้างน้ำด้วยน้ำเปล่านะคะ ล้างไปจนกระทั่งน้ำใสเลยนะคะ เจ็ดถึงแปด รอบเลยนะคะ ก็จะเอากากเปลือกของถั่วเนี่ยค่ะ เอาออกด้วยนะคะ เปลือกบางๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปบ่มกับเชื้อราไลโซปัสแล้วนะคะ เชื้อมันจะผ่านทะลุเยื่อหุ้มเปลือกตัวตัวนี้ไม่ได้นะคะเรามาดูของถั่วลูกไก่นะคะ หรือว่าชิคพี นี่จำนวน ห้าสิบ กรัมนะคะ ลักษณะของเม็ดถั่วก็จะพองขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ถั่วดำนะคะ ก็เริ่มมีต้นงอกขึ้นมานะคะ เป็นรากงอกขึ้นมา นี่ถั่วแดงนะคะ นี่ถั่วลิสงนะคะ ยังไม่ได้ลอกเปลือก เราจะทำการลอกเปลือกก็จะมีถั่วลิสงนะคะ ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วลูกไก่นะคะ ส่วนถั่วดำนะคะ กับถั่วแดงเราจะเอาเปลือกไว้เพื่อที่จะให้ตัวเทมเปมีสีสันน่าทานขึ้นนะคะ เราก็จะทำการล้างถั่วทั้งห้าชนิดนี้นะคะ ให้สะอาดไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ให้น้ำใส เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างนะคะ ก็เทน้ำที่เราแช่ถั่วไว้ เทออกเลยนะคะ ถั่วลูกไก่นี้นะคะ เราจะล้างจนมันใสอะค่ะ แล้วก็ลอกเปลือกออกด้วย แม่ลุงก็จะล้างประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ เปลือกที่หุ้มอยู่เขาก็จะลอกออก แล้วก็แค่เอามือถูถูลูบออกนะคะ ก็แบ่งครึ่งถั่วลูกไก่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกแบบนี้ ออกเลยนี่นะคะ แล้วเราก็หยิบออกได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเราก็หยิบออก ขั้นตอนจะมีความสำคัญหมดเลยนะคะ ก็ต้องละเอียดนิดนึง เราซึ่งจะได้เทมเปที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปต้มแล้วก็นำไปบ่มกับตัวเชื้อ เชื้อรานะคะ เชื้อก็จะเดินได้ดีนะคะ ถั่วเราก็จะได้เป็นเทมเปเป็นก้อนเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ทำการล้างน้ำอีกนะคะ ใส่แล้วนะคะ นี้น้ำรอบที่สองนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเขาจะใสขึ้น เทลงไปเลย ลักษณะสีน้ำนะคะ ก็จะขุ่นๆเหลืองๆนะคะ นี่น้ำแรกนะคะ น้ำที่สองใสขึ้นแล้วนะคะ สังเกตดูสามนะคะ ไปเป็นล้างถั่วดำนะคะ ของถั่วดำนะคะ ก็จะมีลักษณะขุ่นเหมือนกันนะคะน้ำที่สองใสขึ้นแล้วเห็นไหมคะ น้ำใสเลย จะล้างสามน้ำนะคะ น้ำสามใสแล้วนะคะ นี่เป็นถั่วลิสงนะคะ มีน้ำหนึ่ง น้ำที่หนึ่งนะคะ น้ำแรกก็จะขุ่นๆแบบนี้นะคะ ทำการลอกเปลือกแบบนี้นะคะ ถูถูออกเลยนะคะ ลอกออกไปเลย แล้วเราก็หยิบออกนะคะ ส่วนเมล็ดที่ตกไปแล้วก็เอามาใส่ในกะละมังนะคะ เป็นการแยกระหว่างเปลือกถั่วกับเมล็ดถั่วออกจากกันนะคะ น้ำที่สามใสแล้วนะคะ ฟองนี้เราก็จะทำการตักออกนะคะ เทออกเลย อย่างน้ำแรกนะคะ ก็จะลักษณะขุ่นขาว ถั่วเหลืองนี้เราจะต้องใช้เวลาในการล้างหลายน้ำนะคะ เจ็ดแปด น้ำเลยนะคะ น้ำที่สองนะคะ เริ่มใสขึ้นแล้วนะคะ นะคะ นี่น้ำที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มใสแล้วนะคะ ก็แม่ลุงก็จะล้างประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ต้มน้ำไว้ให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำถั่วลงมาต้มเป็นเวลา สามสิบ นาที สำหรับถั่วลิสงแล้วก็ถั่วลูกไก่ แม่ลุงจะใส่ในหม้อต้มเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เปลี่ยนสีค่ะ ปรับเวลาในการต้ม สามสิบ นาทีนะคะ จากนี้เราก็จะนำไปผึ่งลมให้แห้งนะคะ ไปเทน้ำออกนะคะ แล้วก็จะนำไปผึ่งลมให้แห้ง ครบเวลาแล้วนะคะ ก็ปิดเตาเลยค่ะ ค่ะ เราก็นำมาผึ่งลมนะคะ ใครมีพัดลมก็ตั้งไว้ได้เลยนะคะ ตั้งเป่าไปเลยนะคะ ก็ผึ่งลมไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จนไม่เห็นว่ามันเป็นเงานะคะ ถ้ายังเห็นเป็นเงาก็แสดงว่ายังมีน้ำอยู่ ใบตองที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ แล้วก็จะทำการเช็ดใบตองด้วยนะคะ นี่เชื้อเทมเปนะคะ ก็เป็นผงเชื้อ เชื้อราไลโซปัสนะคะ โอลิโกสปอรัส นี่แม่ลุงใช้เกือบ สิบ กรัมนะคะ เพราะว่าถั่วที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะ แปด ขีดนะคะ เราจะทำการคลุกเคล้า เป็นบริเวณเล็กๆก่อนนะคะ เหมือนเป็นการต่อเชื้อ บริเวณไหนที่ถั่วโดนเชื้อ ก็จะขาวขึ้นนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าค่ะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่ควรจะต้องเรียนรู้ไว้นะคะ เชื้อจะได้ทั่วๆถั่วนะคะ เติมถั่ว ลูกไก่แล้วก็ถั่วลิสงเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ ดำนะคะ ถั่วแดงนะคะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการชั่งถั่วนะคะ แล้วก็เซตศูนย์ก่อนนะคะ ตักมา สองร้อย กรัมค่ะ ทำการเทลงใส่ในใบตองเลยนะคะ นี่แม่ลุงใช้ใบตองแผ่นใหญ่นะคะ เปลี่ยนแผ่นนะคะ ทำการห่อเลยค่ะ ทำการห่อสองชั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวใช้เชือกกล้วยในการมัดนะคะ ใช้เชือกกล้วยมาแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ใครชมคลิปนี้แล้วนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่ลุงช่อง DCR Healthy Food ด้วยนะคะ บ๊ายบาย